ทาบกิ่งขนุนด้วยตุ้มลอยด้วยวิธีการง่ายๆวันนี้เราจะพาไปทำกันครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาทำในเรื่องของการทาบกิ่งขนุนนะครับโดยใช้วิธีเดียวกับที่ผมเคยนำเสนอในเรื่องของฝรั่งที่ใช้เป็นแบบตุ้มลอยนะครับก็คือเป็นตุ้มแบบเบาซึ่งการทาบกิ่งแบบนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องตั้งนั่งร้านนะครับเราอยากจะได้กิ่งขนุนตรงไหนนะครับเราก็เอา ต้นตอที่เรามีนะครับขึ้นไปทาบโดยการเตรียม ต้นตอนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีที่ผมพาไปเตรียมต้นตอนะครับ ส่วนข้อดีก็คือ หนึ่งเลยเนี่ยเราจะได้ต้นขนุนที่มีรากนะครับ เป็นรากแก้วนะครับเอาไปเลี้ยงต้นที่เราจะทาบออกไปนะครับซึ่งเราอยากได้ขนุนพันธุ์ดีตรงไหนนะครับเราก็ เตรียม ต้นตอนะครับต้นตอนี้ที่ผมถือนี่คือมีอายุ1ปีนะครับแล้วเราก็เตรียมมา โดยการเตรียมตุ้มเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิธีต่างหากนะครับ พอเราเตรียมมาแล้วเนี่ยเราก็มาขึ้นทาบ ถ้าหากเป็นตุ้มที่เขาเพาะ ถุงดินนะครับโดยทั่วไปนะครับก็จะมีน้ำหนักซึ่งจะต้องเอาเชือกรัดนะครับแล้วก็ห้อยเป็นนั่งร้านนะครับตัวนั้นก็จะวิธียุ่งยากพอสมควรแต่ถ้าเกิดใครอยากขยายพันธุ์ขนุนแบบง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องตั้งนั่งร้านแล้วก็สามารถที่จะ ปีนขึ้นไปตามต้นนะครับแล้วก็ไปทาบเอากิ่ง ขนุนเนี่ยเพื่อที่จะขยายพันธุ์เอาไว้ปลูกเองสมมุติว่าเราเจอขนุนที่อร่อยอร่อยอาจจะเป็นของเพื่อนอาจจะเป็นของเราเองเราอยากจะขยายพันธุ์ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับวิธีนี้ทำได้ง่ายมากเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของการใส่ตุ้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่ตุ้มกันครับแล้วก็กลับมา ทำการทาบให้ดูกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมตุ้มนะครับที่จะเอาขึ้นทาบจริงๆถุงเนี่ยเราใช้ 4x6 ก็ได้ครับหรือ 5x8 ก็ได้ 4x6 มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเล็กกว่าหน่อยของผมเนี่ยพอดีรากมันใหญ่นะครับผมก็เลยเอาถุง 5x8 มาใส่นะครับเพื่อจะได้ให้เพียงพอกับรากขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอา ขนุนเนี่ยออกก่อนนะครับแล้วก็ทำการ บีบรากนะครับที่เขา ติดอยู่กับ รากเก่าเนี่ย คือถ้าเกิดจะทำให้ง่ายก็สามารถที่จะ เอาไปแช่น้ำก่อนก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเฉยแฉะหน่อย พอเราบี้ให้แตกแบบนี้นะครับ แล้วก็เขย่าเขย่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัดรากออกบางส่วนนะครับก็คือตัดรากที่มันเป็นยาวๆออกนะครับแบบนี้ ของผมจะไม่ได้เล็มรากแก้วออกนะครับก็จะมีตัดรากที่ มันงอๆอยู่ด้านล่างของถุงออกบ้างนะครับแล้วก็ ตัดส่วนที่มันเป็นรากฝอยพวกนี้นะครับไม่ต้องกลัวครับพวกนี้เดี๋ยวมันจะแตกมาใหม่ ถ้าเกิดใครกลัวว่า ต้นเนี่ย จะตายนะครับเราก็สามารถที่จะไปใส่ กระตุ้นด้วยน้ำยาเร่งรากก็ได้นะครับเพื่อที่จะ ทำให้รากเนี่ยเขาออกได้ดีขึ้นแต่ไม่ต้องกลัวครับอย่างนี้ก็คือ ออกแน่นอนนะครับคราวนี้เราก็ ทำการ ใช้ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวเนี่ยก็จะเป็นขุยมะพร้าวที่มีการแช่น้ำนะครับแล้วก็เป็นขุยมะพร้าวเก่านะครับเราก็จะมาใส่ คราวนี้ผมไม่ได้ผสม อะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า จะเป็นขุยมะพร้าวที่ เป็น เราเอาไปชำต้นมะม่วงมานะครับแล้วก็ ต้นมะม่วงมันตายเราก็เลยเอามาทำเป็น ตุ้มสำหรับการทาบขนุนครับนี่เราก็อัดข้างล่างนี่ให้มันแน่นนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอา ต้นขนุนที่มันเป็นต้นตอนะครับ เอาลงไป ตั้งให้มันอยู่ตรงกลางถุงนะครับแล้วเสร็จแล้วก็เราก็ทำการ ใส่ ขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ อัดแน่น ให้เต็มถุง โดยวิธีนี้นะครับ จะทำให้ตุ้มที่เราขึ้นทาบเนี่ยมีน้ำหนักเบาเราไม่จำเป็นต้องไปแขวนตุ้มครับก็จะสามารถที่ จะขยายพันธุ์ขนุนออกมาได้นะครับ นี่เรายัดให้ถึงบริเวณโคนเก่าเขาเลยนะครับ โคนเก่าเขาอยู่แค่ตรงไหนนะครับเราก็อัดให้แน่นนะครับเสร็จแล้วก็ ให้ทำการ มัด อันนี้ครับ โดยใช้เชือกมัด อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูของจริงหลังจากที่ ทาบไปแล้วแล้วก็ มีรากแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการ ตัดเชือกที่เป็นส่วนเกินออกเสร็จแล้วก็ถุงของเราเนี่ยยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเวลาเราขึ้นทาบนะครับเราจะต้องมีการ เจาะนะครับฝั่งละ3ด้านอย่างนี้นะครับเพื่อให้น้ำฝนที่มันจะไหลลงมาจากด้านบนนะครับช่วงที่เราทาบไว้เนี่ย น้ำก็จะไหลออกมาทำให้ตุ้มเนี่ยมันไม่เน่านะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขึ้นทาบกันครับว่าจะทาบยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ครับหลังจากที่เราไปใส่ตุ้มกันมาแล้วนะครับเราก็ได้ตุ้มมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราจะมาทำการทาบ กิ่งขนุนนะครับเราก็ต้องมาดูเลือกว่ากิ่งที่เราจะมาประกบนะครับกับกิ่งที่ เราเขาเรียกว่าต้นพันธุ์ดีเนี่ยที่เราจะเอาไปเนี่ย มีขนาดกิ่ง เข้ากันได้ไหมนะครับโดยวิธีการนะครับก็ให้เพราะว่ากิ่งขนุนเนี่ยเป็นต้นที่เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ที่มียางนะครับอันนี้ก็จะเป็นเห็นที่ผมเล็มออกนี่ก็คือมันมียาง เราจะเป็นจะต้อง ตัดแผลนะครับ ลงแบบนี้ เนี่ยนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาปาดต้นตอของเรา ก็ดูนะครับว่าต้นตอเนี่ยเราจะเอาฝั่งไหนไปประกบอันนี้เราก็ดูว่าความยาวที่เราปาดไว้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปาดต้นตอของเราให้มีความยาว นี่เท่ากันกับ ตรงที่เรา จะเอาไปทาบนะครับ วันนี้ผมใช้ฟิล์มทาบกิ่ง ความกว้างขนาด1 นิ้วนะครับนี่ครับเสร็จแล้วเราก็มาประกบแบบนี้นะครับ ให้มันเข้ากันกับแผลเพราะว่าไม้มียางเนี่ย เราจำเป็นจะต้อง รีบทำนะครับก่อนที่ยางแห้งเพราะว่า มันจะได้ ประสานกันได้ดีครับ นี่ครับ เราพันข้างบนไว้ก่อนกันมันปิ้นนะครับแล้วก็พันลงมาข้างล่าง แบบห่างๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องพันจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ป้องกันน้ำไม่ให้เข้าแผลนะครับ นี่เราก็ดึงข้างล่างไว้แบบนี้ เสร็จแล้วเราพันให้แน่นเลยครับจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเราก็ทำการกระตุกฟิล์ม แล้วเราก็ทำการ ขมวดนะครับหรือว่ามัดเพื่อให้ฟิล์มมันไม่ดีดตัวออก นี่นะครับดึงฟิล์มไว้ทีหนึ่ง เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลักษณะการออกรากแล้วกิ่งที่เราพร้อมที่เราจะตัดเนี่ยมีลักษณะอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับโดยอายุการทาบกิ่งนะครับ เราจะสังเกตจากรากนะครับจากรากและแผลจะเห็นว่ารากที่ เมื่อเราทาบกิ่งไปแล้วเนี่ยรากเขาจะออกมาดูดกินน้ำและความชื้นในถุงนะครับรากจะเต็มถุงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับก็คือ แผลตรงที่เราได้ทำการทาบไปเนี่ย แผลจะ ปูดและสนิทกันแบบนี้นะครับระหว่างต้นตอนะครับกับกิ่งพันธุ์ดีนะครับเมื่อเห็นมีลักษณะแบบนี้นะครับเราจะทำการคว้านกิ่งตรงนี้นะครับคล้ายกับการทาบแบบตุ้มต้นตอใหญ่เลยนะครับก็คือเราจะต้องทำการคว้านก่อนนะครับเพื่อบอกต้นเนี่ยให้รู้ว่าเราจะทำการตัดเขาออกไปชำแล้วนะครับซึ่งการที่เราจะเอาตุ้มตัวนี้ออกไปชำก็จะ มีวิธีการชำแบบทั่วๆไปนะครับเนี่ยเราจะสังเกตได้นะครับเมื่อครบอายุก็คือโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ45วันเนี่ยก็จะมีรากที่ออกจากต้นตอขนุนที่เป็นเรา นำมาใส่เป็นตุ้มนะครับเราก็จะสามารถขยายพันธุ์ต้นขนุนของเราออกไปได้เนี่ยนะครับ หนึ่งต้นเนี่ยเราจะสามารถทาบได้เยอะแบบขนาดนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ทางสวนใช้อยู่ก็สามารถนำไปทำตามได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับได้มีการไปดูในเรื่องของการทาบกิ่ง ขนุนแบบตุ้มลอยมาแล้วนะครับก็คือเราเนี่ยได้มีการนำวิธีการนี้นะครับที่ได้มีการใช้กับทางต้นฝรั่งนะครับเอามาใช้กับขนุนก็ผลที่ได้ออกมานะครับก็คือ รากออกได้ดีนะครับแล้วก็การที่เราตัดเอาไปปลูกนะครับก็สามารถที่จะเอาไปปลูกแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การรอดได้เหมือนกันกับตุ้มที่ใช้แขวนนั่งร้านนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับเราก็ได้มีการทดลองมาแล้วนะครับซ้ำหลายรอบนะครับก็พบว่า ประสบความสำเร็จนะครับทุกครั้งที่ทำการทดลองนี้ก็คือไม่มีผลเสียนะครับก็คือในเรื่องของกิ่งหักหรือรากไม่ออกเนี่ยแทบจะ 100% ในการทาบถ้าเกิดทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับหากใครต้องการกระตุ้นในเรื่องของรากให้ออกเยอะๆนะครับก็สามารถที่จะไปแช่น้ำยาเร่งรากและแช่น้ำยากันราก็ได้สำหรับมือใหม่นะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของรากเน่ารากไม่ออกนะครับก็สามารถที่จะไปแช่ได้นะครับ วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝนก็ตกลินๆมาแล้วนะครับก็ ยังอยากถ่ายทำวิดีโอเอามาฝากกันนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามา รับชมรายการเรานะครับก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ